สวัสดีครับ อันนี้มันเป็นคลิปที่ผมตัดต่อเป็นครั้งแรกในชีวิต คือเสียงคลิปมันจะเบาไปนิดนึง เพราะว่าหนึ่งเลย คือเนื่องจากว่าเสียงไมค์ผมเนี่ยมันมีปัญหานะครับ มันมีปัญหาแบบว่าผมไปตั้งค่าเสียงไมค์ครับมันเบาเกินนะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมตัดต่อในชีวิตแล้วก็เป็นคลิปที่เพื่อนมันคุยกันนะฮะ ต่อ เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นมานะ
ไม่จริง
ปากปาก
คือ
โดน
ถ้าวูฟมันเป็นถ้าวูฟต่อยขึ้นมันจะเป็นการเจาะกาถ้าต่อยลงมันจะเป็นการทำให้เลือดศัตรูหาย อ๋อไอ้เหี้ย
แต่ ลองนี้
มิด
ป้อมข้าวเหนียวยัง
ดู
ป้อมข้าวเหนียวยังโอเค
ต่อยขึ้น ไอ้สัส เนี่ยเลือดมึงจะหายเว้ย
<laughs>
เนี่ยถ้ากูเสยขึ้นมันเลือดมึงจะไม่หายไงแต่ถ้ากูเสยลงเลือดมันจะหาย
อะไร
ไอ้หลอดหิวอ่ะเห็นไหมมันจะหายตั้งกาดิ ตั้งกาดิเดี๋ยวกูจะเจาะให้ดู เนี่ย เจาะเร็วไอ้เสยขึ้นนะเจาะกาเร็ว
จอดหลบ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 
ห่วยเอ้ย
หลบหลบ หลบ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 
โอ้โห
หลบหลบ หลบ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 ว่ะ
รีบตายเถอะมึงอ่ะ ตายเลยนี่ไงกลายเป็นเลโก้เว้ย
แล้วก็เป็นเด็ก ป้อมข้าวเหนียวติดคอเปล่า
ตามไปจุติต่อเลยกู PVP ยังไม่ต้องเล่นแล้วเล่นไปก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า
เอาได้อีกนะตอนเนี้ย เอาได้อีก
นี่มันพีคิวเลยคิววอเป็นคิววอลด้วย
ขอมันเปิดออโต้
เออว่ะ ถ้าวูฟยิ่งถ้าวูฟยิ่งต่อยมันจะทำให้มันต่อยเร็วขึ้น
เออ
กดป้อมรีตัว
เก่ง เก่งแค่ไหนก็แพ้กูเว้ยแค่นั้นรอ
รี มึงไม่ได้ตึงหรอกกูแค่กดอันติไม่โดนรีดิ
นี่ก็ลืมดู มันไม่ได้ดูลืมดู
ไอ้บาทกูแค่กดอันติไม่โดนทำเป็นพูดนะมึงอ่ะไอ้ไก่เอ้ย
ดูหลบรัวๆดูหลบหลบแดดแดดแดดอะ
แค่กดอันติไม่โดนเองน้อง
นะเขาไปโอ้ย
ที่ว่าได้กดเป็นมาหนึ่งตัว
ถ้าเขาเอาโทรศัพท์ไปด้วยเราอยู่ เราไม่ได้สิ่งล้างจานเว้ย
นี่แหละ
พวกลืมโทรศัพท์ไว้ในพิงร่างจาน
นี่แหละเว้ยนี่แหละเว้ยความลับความฉลาดของนนท์
เอ้ยมีคนส่งเดียโบมาช่วย
ดูโทรศัพท์
ไอ้มัน
อะไร รีป้อมรี
ไปเช็คกดผิดกดผิด
ป้อมรีป้อม
ไอ้ยถ้าขนนกมันเจ๊กว่าก็น่าก็เอ้ยทำพีร้อยอีกตัวหนึ่งนี่ไป ทีมนึงอะ
ต่อเลย
ให้เป็นทีมพี400สองทีมก็เหมือนเดิมเลยเว้ยแต่ทำอีกหลายทีม ไม่อยากไปผลิตของรอดีกว่าเดี๋ยวทำเพิ่ม
มึงจะทำเยอะไปทำไมวะ
ได้สองครั้งไง
เดี๋ยวติดคออยู่ไม่ใช่ป้อม
คือมึงจะทำซ้ำอีกทีมหนึ่งเหรอ
อ่าฮะ
ก็คือจะบาวซ้ำอีกใช่ปะ
ใช่ ผลิตของรอแล้ว
ป้อม reset
อ้าวเชียปั๊บปั๊บปั๊บกูกำลังกดเพิ่มขนนกอยู่
เอาแล้วว่ากิน
กินไปหมดแล้วเพื่อน
ข้าวเหนียวเป็นไงบ้าง
มันเหนียวมันเปียกมันแทะมันกินไม่ได้
เดี๋ยวข้าวเหนียวก็ต้องเหนียวเป็นปกติแต่ว่า
<laughs> มันแฉะเว้ยมันกินไม่ได้มึงเข้าใจไหมว่ามันแฉะอะ
มันแสบเป็นยังไง
มันเปียกไง <laughs> มันจับแล้วแบบว่าเอาดื้อแหละ
อ๋อมันเหมือน
มาป้อมมากูขอทำ
ข้าว
quest กด ulti ดิป้อม กูจะทำ quest กด ulti
สวยที่เพิ่งเคี้ยวอ่ะ
มึงยืนนิ่งๆเลยเว้ยไม่ต้องทำอะไรตอนเนี้ยกูจะทำ quest กด ulti
อ๋อ
มันรีเสียไปฝั่ง L อ่ะเอ้ยเออมันใช่
เยอะเยอะเยอะ
ฝั่ง L มากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบาวหน่อยครับตัวเดียวพอแค่นั้นแหละหัวได้ละตัวหนึ่ง เออเก็บไปเรื่อยๆครับวันหนึ่งเก็บไปเก็บวันละนิดวันละนิดเพราะว่าข้าไม่ได้รีบทำขนาดนั้นแค่ได้มาทีมหนึ่งก็พอใจแล้วเว้ยเพราะ
วันละนิดวันละหน่อยพอ
อันนี้เขาเล่นสปีดพิเศษไปหมดแล้ว
ไม่ต้องกดทำมึงไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นเลยกูจะกด ulti ต่อยกูมาดิป้อมกูจะเกต ulti
ต่อยไม่ได้มึงต่อยกูเลยไม่มึงจะได้ตอนที่ฝากเว้ยเพราะกูฝากไปที่อยู่ ไม่รู้ก่อนถ้าจำไม่ได้มันใช้อะไรอ่ะเป็นร่างอันตราอุ้ยขาดเดียวฝาก อะไรเรื่อยๆแล้ว
ใครอยากโดนลิโกบ้าง
ถ้ามึงเปิดนะนนท์กูแบนมึง
ไอ้นนท์เปิดเพลงอย่างตึงอ่ะตึง ตึง
กูกะ กูกะจะลืมมันแล้วเว้ยกูกะจะลืมมันแล้วหยุด
เออสนใจเอาลิโรดิเตอร์ไหมเขามี
ถ้ามึงเปิดนะกูฆาตกรรมกูแบนมึงอะจับยัดลงถุงปุ๋ยอะ
โรดิเทคเตอร์จักไหมเนี่ย
กูจับไอ้นนท์ยัดลงถุงปุ๋ยอะ ไม่สนไม่สนไม่สน
ก็อะไร
ตามได้ยังเนี่ย
ตากระต่าย
ยังเลยได้แค่เกรด16เอง
ได้แล้วแต่กูได้แล้ว
กูได้แค่ 76เอง
แต่กูได้แล้วไงอืม
กูได้แค่ ก็คนโดนต่อยมันจะได้เกรดเร็วไง
เอาขอทำลายเกียรติหน่อยอืมโอเค
โอ้ยมันเห็นแล้วมันขัดตาเลยนะไอ้เบคอน มา
เราเป็นเจ้า
จบแล้วเว้ย อารักคิน ตึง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 
วันนี้เป็นวันตายของเจ้า
กลาง
อันนี้มันนับปะวะ
เอาป้อมกูค้างกูค้างอยู่บนเวทีชั่วครู่
ไม่นับนับ
อารมณ์ที่ลูก เปิดลึกลง
ต่อยกูมาป้อม
ตอนนี้
เก็บเกรดอันติให้เร็วที่สุด
ไอ้ยนับทุบอืม สวยได้มาอีกหนึ่งอัน ได้ดินสอมาด้วย
อะไรแม่
แดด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 
<laughs> มวยไทย
แดด แดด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  แดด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 
โอ้ยพ่อมหยุดหยุดหยุดทำให้มันเสียเวลาได้แล้ว
เอาการหลบไป ไม่เงี้ยมึงอะอ๋อ
ลากเดียวกับเสียน้ำมันนะเพื่อน
มาทุบมาทุบทุกมาทุบ ทุบ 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 ทุบ
ให้เรียกไปตากผ้าเปล่า
ทุบ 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 ทุบ
ไอ้เหี้ยนี่ต่อยกูเกือบตาย
ไม่พี่เมื่อกี้มึงเป็นลมเว้ยกูเลยช่วยไว้
ตากผ้า
ช่วยอะไร
ช่วยให้ไปได้สบายขึ้น เฮ้ยเชี่ย
แอะแง่ง้างหมัดไว้ตั้งแต่ว่านเยพรนะมึงอ่ะ
คอมมันเล่นง่าย
รอก่อนเว้ยอีก69เอ้ยอีก69%กดอันติได้แล้ว
ไอ้เหี้ยบี้กูมี1,000มือกูสั่นอยากจะกดเอ้ยวันนี้สี่ไอ้ยวันนี้จะ10 โมงจะบัฟไอ้นั่นบัฟธง ธงจะมา
เข้าถึง4 โมงใช่ไหม ไอ้บัฟเนี่ย
ใครจะสุ่มดีไหมอ่ำธงโตมันน่ะ
สุ่มเลยเฮ้ยป้อมสุ่มเลยสุ่มสัก400อ่ะ
มันเป็นธาตุไม้เว้ยธาตุไม้ที่กูอยากได้
แล้วกูอัดคลิปอยู่ด้วยนะ
ใช้ป้อมกดรีตัวเลยกูกดสีได้แล้ว
มึงกดอันตีเหรอ
เออกดรีเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ เอาค่ะเอาตามกูค้าง
ไปกดรีกูจะไปซื้อไข่
ค้าง
ค้างก็สตาร์ทดิ
กูบอกให้รีกูบอกให้รีตัวไอ้สัสกดรี
จ้า ไอ้เพื่อนทำไม
ไอเวดี้อ่าไอ้เหี้ยมันกลายเป็นเลโก้แล้วกูก็น็อกห่วย
เก็บถึงก็มาต่อยในนี้ก็ได้ นอกสนามอ่ะ
เออเออแป๊บนึงไปซื้อไข่มัน
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนกระตบอ่ะโดนกระตบอืม
ว้าว
นนท์ตอนนี้ทำอะไรอยู่ นนท์ทำอะไรอยู่นนท์ทำอะไรอยู่
ความ
ไม่ครับเหรอ เอ็งแชร์หน้าจอได้ไหม
ขอร้องอย่าให้เขาแชร์หน้าจอคอมเขา
เที่ยวเร็วทำได้นนท์
แล้วเราว่าแกอาจจะนอนไม่หลับสักวันหนึ่งแน่
นอนหลับเว้ย แกค่ะนนท์ แกกูดู
อันที่ เปิดโทรศัพท์กันเหรอ
ใช่
เฮ้ย แต่ความ What? เช้าเช้า มาสิ ว่า
กูกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ไม่น่า
ไปปองมา
เมื่อกี้
กูมีเกตอันติแล้วป้อมออกมา
มาเหรอ
กูมีเกตอันติแล้ว
ปั๊บปั๊บมึงดันกูเลยกูส่งไอ้นี่อยู่
โอเค
เพราะว่าอยู่ว่าทำไมมันแปลก
นี่ไง อันนั้นแหละ
ๆอันนั้นไหนอ่ะ2 นาที
อันนั้นแหละ
อันนั้นอันไหน
อันนั้นแหละ
อันนั้นแล้วอันไหน
อันนั้นไง อันนั้นของนนท์น่ะ
ไปจูที่ว่าไปจู
อันนั้นของนนท์นั่นแหละ
อะไรอ่ะอันนั้นอะ
เอกอะโคตรเอกอะเอกของนนท์น่ะ กูไปซื้อเอกมา
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ก็กูไปซื้อไข่มาต้องสี่ฟอง เอกกูไปแอบตัดไข่นนท์ตอนนอนหลับมาเว้ย ตัดต้องสองข้าง
เขาเรียกไข่ไก่เปล่า
ไม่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 ไข่ไอ้นนท์เลยเว้ยมันเขียนมาอยู่เว้ยไข่นนท์
แล้วคลิปเขาจะติดเดี๋ยวเพราะมันเนี่ยแหละ
กูไปแอบตัดไข่ไอ้นนท์มา ตอนนอนหลับตอนไอ้นนท์นอนหลับไอ้นนท์นอนเกาะฟรีเกาะฟรีกูตัดไข่เลยสองข้างไอ้นนท์ไม่มีเอกแล้วอะไม่มีอันทะ
ไปเรื่อย
ไอ้นนท์ไม่มีเอกไอ้นนท์ไม่มีเอกเสียใจด้วยนนท์ที่เองไม่มีเอก
เปล่า
ไอ้นนท์ไม่มีเอกทุกคน
ก็ดูมัน
ไอ้นนท์จะผลิตอาซูจิไม่ได้ ไอ้นนท์จะผลิตอาซูจิไม่ได้ มุมนี้เป็นมุมที่ดีนะครับ
ขอร้อง
นี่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 อูราอูราอุ้ยลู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 
อะไร
ลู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 
เป็นไร
โอ้เรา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  โอรา โอเรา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  โอรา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  โอรา
ให้ได้บ่าวอีกตัว
โอราโอรา แตก โอเคป้อมกูขี้เกียจทำ quest แล้วป้อมกูมึงออกเลยจะไปเล่นลาเรนเจอร์แล้ว
อืม เออตอนนี้กูเล่นอยู่
อยู่ๆอยู่ๆกูก็เกิดอาการขี้เกียจขั้นรุนแรงขี้เกียจกดต่อย
<laughs> เข้าคอที่เยอะอีกทีมนะเพื่อน แล้วกูจะได้แบบ double ทีเดียวสองอย่าง
ดับเบิลกี
โอ้ลิแครป
เย้
โพสเอก
บายมี
โพสเอก การตัดไข่ของนนท์น่ะนนท์เลยไม่มีเอก และนนท์ก็ร้องไห้เสียใจเพราะนนท์ไม่
ใช่ใช่ใช่มันมีประกาศบอกอยู่ เอ้ยไอ้นี่นะ
มาถึงวันไหน
เมื่อวานเขาดูไอ้นี่ไลฟ์ลุงยุทธบอกขอให้มายากลมาเขาบอกในไลฟ์อยู่แต่เขาไม่แน่ใจว่าเกมเขาจะให้เปล่า
เห็นไหมมายากลต้องมาเว้ยถ้ามายากลไม่มานะ
อืมเขียนเคยนนท์
ใช่จับไว้นนท์ยัดมันลงบัญชีหนังหมา ไอ้บ้อมไอ้บ้อมกูไอ้บ้อมกูไม่ต้องสุกกูไม่ต้องหาบาวเหมือนมึงเว้ยกูสุ่ม ในไอ้นั่นเอาเว้ยเพราะมันมีบาวในนั้นอยู่บาวเอ้ยกูได้บาวมาจริงบ้อม บาวผู้พิทักษ์ กูไม่ต้องหาเหมือนมึงแล้วป้อม กูแค่ต้องหาบาวเว้ยกูไม่ต้องทำแบบมึง เฮ้ยกูอยากได้100ขนนกไอ้สัตว์ โหกูได้11ขนนกไอ้สัตว์ขอ100ได้11ขนนก สุดยอด Amazing Thailand โอ้โห ไอ้เหี้ยกูเกลือมากไอ้นนท์มึงทำอะไรกับกูเนี่ยไอ้นนท์ไปแอบดัดแปลงกูเกลือจัดเลย
ฝั่งนนท์ฝั่งนนท์ ฝั่งไอ้นนท์แฮกเข้าระบบอะ
จับไอ้นนท์จับไอ้นนท์ฆาตกรรมมันเลยไอ้นนท์ทำกูเกลือจัดเลยได้มาอีก50ขนนกกูมี400ขนนกอะป้อม400ขนนก ลงกิวเลตก่อนลงกิวเลตก่อน กูจะได้มาอีกไอ้นั่น4,500ดิกูจะได้มาอีก4,500เหรียญ ถ้ากูได้มาอีก4,500เหรียญกูก็จะเอาไปซื้อขนนกได้อีก ไม่ใช่การซื้อดิเป็นการสุ่ม
กูมีคน
เป็นเพราะไอ้นนท์เลยไอ้นนท์ดูดดวงกูอะ
กูเลยสติ
ไอ้นนท์ดูดดวงกู ไอ้นนท์ดูดดวงกูไอ้นนท์ดูดดวงกูไอ้นนท์ดูดดวงกูมันดูดดวงกู กูไม่มีดวงเพราะมันเนี่ย เป็นเพราะมึงไงนนท์เป็นเพราะมึงเป็นเพราะมึงกูเลยเกลือถ้าไม่มีมึงอยู่นะกูไม่เกลือหรอก
ทุกอย่างเป็นความผิดของไมนนท์เนี่ยไมกี้
ใช่ใช่แล้วทุกอย่างคือความผิดของไมนนท์ ถ้าไม่มีไอ้นนท์โลกนี้จะสงบสุขเว้ย ถ้าไม่มีไอ้นนท์โลกนี้จะสงบสุข
โอ้ โอ้โห สุดยอด เกลือ เขามาช่วยร้ายเขามาช่วยร้าย ครับแบบไหมครับ
อืมไอ้นนท์ขำแบบเลโก้อะ <laughs> ขำแบบเลโก้อะ กูตีบอสไม่เข้าบอสมันเป็นอมตะไอ้เหี้ย ทำไมบอสมันเป็นอมตะนานจังวะป้อม ไอ้บอสกิลเลดอะ
กูไม่รู้
ตีไม่เข้าเลย แล้วมันลบอมตะเออแล้วมันลบอมตะบอสไม่ได้ด้วย
เออใช่ ลบได้ผมก็ตีสองสามทีตายแล้ว
ไอ้สัส
<laughs>
บอสธาตุไฟนะเว้ย
อ๋อธาตุไฟต้องตีหลายทีหน่อย โป้ง
มัน buff อมตะมัน buff อมตะ buff แบบน่าเกลียดอะ
อืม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 
อืมอืม อืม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 
ไม่ได้บาร์เป็นคนแล้ว
อืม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 
ทำไมกูทำ
อืมอืม
ขอเจอกบ
อืมอืมจอจ๋าเจียงจงกาบ่องกะกังงางเงีย หนุ่มตอ หล่อเตียงหึ่งเคิงเลียงกล้องยิงนั้นเนียง มือวางน้องไปปากแปว มือวางน้องไปปังแปวบ่เป่าเปียงแปวบุ้งบ่บิงบิงมาเมีย หนุ่มปอง หล่อกระเจียง หึ่งกังเดียวกระเจียงหมิงกังนัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปีร้อยยาวๆกูนอนตายเลย ถ้าได้พี่ร้อยสองทีที่เหลือกูจะง่ายขึ้นฟาร์มง่ายได้ง่ายเก่งขึ้นด้วยความรวดเร็ว เพราะกูจะได้ของคูณสอง ก็คือเล่นหนึ่งตาเหมือนเล่นสามครั้ง แต่พอสเตทอันนั้นนะสเตทพิเศษโคโลโบอะเล่นไป5 ครั้งเหมือนเล่นไป15 ครั้ง โคตรคุ้มแถมไม่เสียขนนกสักอัน ไปเลยเอมิเลีย แลมโบกิเลีย
ลัมโบกะเลียงเว้ย ลัมโบกะเลียง ชนะ ชนะ ฉันชนะฉันชนะ อืมเรียกไม่กดกายสิทธิ์นะ ตูมเกียร์หกดาวไม่ออกไอสัตว์กูเกลือกูเกลือเออ
แล้วก็สุ่มบี้
กูเกียร์กูเกียร์
ใจบี้สุ่ม แล้วคุณจะเกลือ อย่าสุ่ม
หรือว่าทุกอย่างเป็นเพราะของไมนนท์วะเป็นเพราะนนท์เลย
<laughs>
มันเป็นเพราะนนท์เว้ยถ้าโลกนี้ไม่มีนนท์กูจะไม่
ไม่เลย
แล้วเหรอ
เกลือเลย แน่ใจ ถ้าโลกนี้ไม่มีนนท์กูจะไม่เกลือ
แล้วเหรอ ถามจริงนะ
ใช่กูก็บอกอยู่เว้ยทุกอย่างเป็นความผิดของไม้นนท์
ไม่ไม่ถามจริงนะ
ไม้นนท์
ว่างอ่ะว่างอ่ะ ว่างอ่ะ
ไม่ได้ว่างอะไรทั้งนั้นแหละน้องแต่นนท์แม่งผิดจริง
อะไรวะ
ก็ผิดไง ก็มันเป็นความผิดของไม้นนท์ไง ถ้าโลกนี้ไม่มีนนท์นะโลกนี้จะสงบสุขขึ้น
ปิด เอ๊ หลุดอ่ะ อ่า เดี๋ยว เออไม่
ทุกอย่างเป็นความผิดของนนท์เว้ย
What?
ถ้าโลกนี้ไม่มีนนท์นะโลกนี้สงบสุขไปแล้ว
What?
เป็นเพราะนนท์คนเดียวเลย
What? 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 What?
จริงจริงว่าป้อมจริงว่าป้อม
What?
ถ้าโลกนี้ไม่มีนนท์นะแบบสงบสุขไปแล้วจักรวาลกาแล็กซี่แบบทางช้างเผือกแม่ งสงบสุขไปแล้ว
What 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 What?
จริงว่าป้อมถ้าโลกนี้ไม่มีนนท์นะกาแล็กซี่ทางช้างเผือกสงบสุขไปแล้ว มันเป็นเพราะนนท์เว้ย กาแล็กซี่ทางช้างเผือกสงบสุขไปแล้วนนท์ถ้าไม่มีนนท์นะ ฟังครับเว้ยถ้าไม่มีนนท์น่ะกาแล็กซี่แบบ สงบสุขไปแล้ว <laughs> กาแล็กซี่ทางช้างเผือก
What? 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 What?
ไอ้วัดไรวัดไรวัดไร
What?
วัดได้ถ้าใจถึง
ฮะ
ไม่ใช่ว่าแม่ ไอ้นนท์ดิ
วัดได้นะนนท์วัดได้ถ้าใจถึงอะ
วัดเลย
What the fuck ชิบหายกูกดขนนกช้าต้องไปเอา auto click ก่อน
Auto clicker
auto click เหมือนมึงว่างอะนนท์อยู่ๆก็เข้ามาคุยกับพวกกู
ว่างจริง
เออไม่ไปล้างจานให้แม่เหรอ
ล้างเลย
ไม่เชื่อขี้โม้ถ่ายคลิปมาให้ดูดิ
ก็ล้างเสร็จแล้ว
ให้นนท์รีวิววิธีการล้างจานอะ
ล้างเสร็จแล้ว
เออนนท์ลืมวิธีการล้างจานอะ
แล้วตากผ้ายังไงอะเมื่อวานเนี่ยฝนตกอะเมื่อวานนี้ฝนตกถ้าฝนตกเวลาตากผ้ามันจะแห้งเลยเว้ยเดี๋ยว
ขี้โม้ อีเมอร์เฉินเมอ
เฮ้ย
เฉินเมอ กระเจียวกระเจียวของนนท์ เอ้ย ใช่แน่เลย นนท์ไม่มีกระเจียว ใช่แน่เลยนนท์ไม่มีกระเจียว
อย่าพูดอย่างงั้นเดี๋ยวช่องเขาบิน
นนท์ไม่มีกระเจียว
เดี๋ยวช่องเขาบินเพื่อนขอร้องเดี๋ยวช่องเขาบินเพื่อนหยุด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 เดี๋ยวช่องเขาบินเพื่อนเดี๋ยวช่องเขาบินเดี๋ยวช่องเขาบินเดี๋ยวช่องเขาบินเพื่อนเดี๋ยวช่องเขาบินเพื่อน
เจ้าของ เจ้าของช่องไม่มีกระเจียวนะทุกคนเจ้าของช่องไม่มีกระเจียว เจ้าของช่องไม่มีกระเจียว ไม่เป็นไรเจ้าของช่องไม่มีกระเจียวนะทุกคน
เดี๋ยวช่องเขาบินเพื่อนเดี๋ยวช่องเขาบินเขาไม่อยากช่องบินเพื่อนเขาไม่มี backup ไฟ
เจ้าของช่องไม่มี